สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับพี่ APPK เหมือนเดิมนะครับผม โชว์รูมของเรารถเยอะมาก แต่วันนี้พี่เอจะพาไปดูกระบะสภาพนางฟ้า ไมล์น้อย ไมล์แท้ และผ่อนสบายๆ มีคันไหนบ้าง เดี๋ยวเราติดตามไปดูกันเลย New Navara ปี 21 คันนี้ดีเซล ผ่อนสบายๆ 7,100 เลขไมล์31,000 แท้และน้อยมากๆ New MG Extender กระบะพันใหม่ปี 2022 ผ่อนสบายๆ 7,400 ไมล์แท้ 30,000 กิโลเท่านั้นนะครับ คันนี้ New Navara ปี 2021 ดีเซลนะครับผม ผ่อนสบายๆ 7,200 บาท ไมล์แท้ๆ ใช้น้อยๆ 36,000 เท่านั้น New Nissan Navara อีกคันหนึ่งสำหรับคันนี้ปี 21 เหมือนกัน ผ่อนสบายๆ เท่ากันเลย 7,200 ไมล์น้อยวิ่งแค่ 30,000 โลเป๊ะๆ New Mitsubishi Triton ปี 2019 ดีเซลอีกแล้ว ตัวสูงผ่อนสบายๆ 6,900 เท่านั้น ไมล์แท้ 45,000 กิโล เป็นยังไงบ้างครับผมสำหรับวันนี้ที่พี่เอพาไปชมรถสวยสภาพนางฟ้าไมล์น้อยผ่อนสบาย ถ้าลูกค้าทุกท่านสนใจคันไหนก็ฝากโชว์รูม PPK เอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดต่อพี่เอได้ที่เบอร์ 0830098922 PPK ของเราอยู่ที่ปากซอยพัฒนาการ 29 หาง่าย search เจอเลย ยังไงวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ